อ่ะทุกท่านเราก็จะมาติดตั้งโถส้วมนะท่าน ทำไมผมถึงเอาท่านี้ ก็เป็นเป็นเพราะว่าเราเราวางท่อไม่ได้ตอนตอนแรก เราไม่สามารถวางท่อตรงนี้ได้ นี่ เห็นไหม นี่ท่อของมันนี่ อยู่ตรงนี้ ถ้าเราวางเนี้ยมันก็ไม่ตรง เออเห็นไหมมันไม่ตรง มันไม่ลงล็อกตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นท่านี้เอา
แม่บืนแซ่
อืม โอเค อืม ต้องเป็นท่านี้นะท่าน อืม นะปูน ปูนเจ้าใส่กะละมังนั้นใหม่แล้วก็คลนคลนหน่อย เอาไปใส่กะละมังเลย ไปคลนใหม่ก่อน เออ น้ำหยอดไป คิดน้ำใส่จักหน่อย อืมโอเคพอ
จะห้องอันเปิดแต่งานนาทีเด้อ
ไป
ห้องนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะมาติดโถส้วมนะท่าน การติดโถส้วมเนี่ยท่อตรงตูดโถส้วมเนี่ยตรงเนี้ย ต้องตรงกับท่อที่เราวางเอาไว้นะ ถ้ามันไม่ตรงต้องทำให้ตรงนะท่าน ไม่งั้นมันจะ ไม่ไหลนะ นี่ นี่ ตัวนี้ต้องมาตรงกับท่อที่เราวางเอาไว้
โอเคนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
อืม
ครับเสื้อซาดแห้ง อย่าเหม็นสาบคุยกัน ให้ฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวปั่นใหญ่อย่าสิเพศแตกมั่งคือน้ำถูกข้าวเหนียวครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติใกล้ไกลนะครับกำลังทยอยเดินทางมาสู่บริเวณงานมื้อนี้นะครับกำหนดการ ชาปนกิจ คุณแม่แต๋วเครือพันธ์นะครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาซึ่งเป็นบุคคล เป็นท่านรุ่นแรกก็ว่าได้นะครับที่พาลูกพาหลานเบิกบ้านแปลงเมืองนะครับ เลขอายุผ่านเลขแปด เป็นอัญมณีทุกคน ที่หน้ารอบเฮายกย่องอีกผู้หนึ่งนะครับครั้งแล้วครั้งเล่านะครับที่เฮาสูญเสีย คน รุ่นแรกนะครับถ้า สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับจากเข้าไปอีกแล้วนะครับ ผมในนาม ตัวแทนของชุมชนนาล้อมนะครับขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกทีหนึ่งกับครอบครัว ผู้สูญเสียนะครับเมื่อนี้ แขกผู้มีเกียรตินะครับไกลๆกำลังทยอยเข้าสู่บริเวณงานการยกเข่ายกฝานะครับไม่ได้เรียกเวลานะครับ พี่น้องมาหอดมาถึงคุยแอนกันนะครับกินข้าวกินปลากราบขอบคุณขอบคุณครับแม่ครัวพ่อครัวเฮาเตรียมความพร้อม งานเฮา บริวัติกันทีความยิ่งใหญ่นะครับบ่แม่นว่าเจ้าเบิดงัวเบิดกล้วยเบิดหมูจักโตนะครับกราบขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าจะเป็นญาติญา หรือพี่น้องรวมชุมชนเฮา สำหรับ น้ำใจนะครับเพราะว่าจะเป็นพริกขิงข่าตะไคร้มะละกอนะครับเอ่อมะนาวหลายๆสิ่งหลายอย่างหน่อหมอกหน่อไม้นะครับซอยกันคนละไม้ละมือเอ่อซอยเจ้าภาพ นักซอยหาบหยาบซอยดึงนะครับแบ่งเบาภาระ ซอยกันนะครับงานแบบนี้หาเพื่อนแล้วหาเฮากับสิมีซอยกันคนละไม้ละมือนะครับ ซอยกันคนละไม้ละมือขอบคุณขอบคุณนะครับที่เฮา ยังตุ่มโฮมนะครับแสดงว่าบุญบารมีแม่เฮาเบิ่งกันญาติญาตินะครับพี่น้องที่ไม่ร่วมทรงสการหรือชมรกิจมือนี้นะครับกา
ไม่สตาเฮียนเพลง
เยอะแยะนะครับเยอะแยะ
อายก็เฮียนมุกแน่
กาพ่อแม่พี่น้องเฮากาช่วยกันนะครับช่วงนี้ เป็นพายุนะครับโสดมื่นหูมื่นตาบ่ได้ อืม นี่ตะฟ้าเป็นใบ อำนวยความสะดวกให้อย่าตกแห้งตก พายุพายุนี่ตะพายุ กันทั้งญี่ปุ่น ทั้งญี่ปุ่นเพิ่นว่าเพราะว่าทั้งญี่ปุ่นพายุ บัดทั้งฟิลิปปินส์เพิ่นนากาซาเพิ่นว่า กันมาก็โตทั้งไทยเนาะครับไทยตั้งชื่อพายุเพราะว่า หีปูนเพิ่นว่าโอ้ย ขออนุญาตนะครับเด้อความบ่สุภาพ ทางไทยเฮาชื่อพายุคือเป็นตะยาน เออ นี่พายุนะครับช่วงนี้ อ่าซอยกันคนละไม้ละมือนะครับเจ้าที่ที่มาหอดมาถึง มาถึง เปิดได้ซ้ำนี่นะครับภาคเหนือไปเบิ่งภาคเหนือพี่น้องเลย แต่แม่นมันท่วมครับ นะครับเฮาจื้นกับป้อยแหละ เขาละลงจากเฮือนบ่ได้นะครับลงจากเฮือนบ่ได้นั่นคือน้ำ มนุษย์มนาเฮาแรงกระดาเด้ ตกหลุมป้อยอีกมันคือมนุษย์มนุษย์น้อยเฮา ครับก็ซอยกันคนละไม้ละมือให้ระมัดระวัง เพิ่นว่าอนิจจังวัฏสังขารสังขารเป็นสิ่งที่บ่เที่ยงแท้แน่นอนความเจ็บความเป็นความตายบ่ได้วัดกันที่อายุนะครับอายุน้อยก็ตายได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในการดำรงชีวิตเพิ่นว่า เฮาอยู่ในวัฏจักรต้องเบิ่งสุขภาพเจ้าของแบบใดนะครับสิบปีนี่เพิ่นว่าอาบน้ำบ่หนาวเด้ เออ ยี่สิบปีนี่ขี้ขาวบ่เบื่อเพิ่นว่าสามสิบปีสู้เสือบ่ถอย สี่สิบปีไปหน้ากองไว้ขัน ห้าสิบปีกลับจากหน้าจมว่าเมื่อยเมื่อยเพิ่นเว้า หกสิบปีนี่เล็บเต้าคุยบ่ดังไหน เออแปดสิบปีนี่ลงเฮือนบ่ได้ เก้าสิบปีนี่ขี่ไหลบ่หูเมื่อร้อยปีนี่ไข่กับกุจีบ บ่ไข่กับกุจีบเด้กุจีบคืออีหยัง ตายซะแล้วเออนั่นคือวัฏจักรมนุษย์เฮาให้ระมัดระวังเฮาอยู่ในอายุส่ำใด แต่ผู้ลางคนบ่เคยตรวจสอบร่างกายเจ้าของเลย เป็นที่เดียวไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาระมัดระวังในการใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพมื้อนี้มื้อหน้าเห็นหน้ากันก็ให้สุขภาพแข็งแรง ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง อีแม่แต๋วเสื้อพันธุ์เฮานี่ พี่น้องต้องไปหลายทีนี้ผมเบิ่ง ตั้งแต่ทยอยมาบ่ว่าจะเป็นโคกอำนวยดอนกลางหนองบัว หนองกรุงหนองสลานะครับเป็นผู้ที่ มีญาติพี่น้องเยอะแยะเลยนะครับเป็นบุคคลหนึ่ง ที่มาสร้างแปลงหน้าร่อมให้เจริญจนทุกมือนี้เฮากับเทิดทูนนะครับมือนี้เป็นมือสุดท้ายที่เฮาสิมาส่งเราแล้วนะครับ อายุผ่านเลขแปดสุดยอดของมนุษย์มานาเฮาเดี๋ยวจะอยู่ซ้ำใด เออสิเอาซ้ำใดอายุซอยกันนะครับซอยกันพิจารณา ว่าเฮาสิปฏิบัติตัวแนวใดนะครับมื้อนี้นะครับกะกะขอบคุณขอบคุณท่าน
อ่าสวยงามทุกท่าน
แม่ครัวเฮาบ่ได้อยู่ได้เศร้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับกะ เวลาอันสั้นเวลาอันสั้นนะครับซอยกัน ซอยกันให้มันดีเด้บ่ได้จ้างนะครับแม่ครัวเฮาซอยกันดี หา ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องมาฮอดมาถึงแค่คุยแอนยกผ้าเข่านะครับไปพูดกินเปล่าที่กินเข่าเห็นหน้าแวบๆท่านอดีตประธานสภา ตำบลมหาชัยนะครับท่านปรีชาวิ โอ้ยลืมลืมนามสกุลเรา นะครับก็เห็นหน้าแวบๆแล้วนะครับ มื้อนี้ก็พี่น้องน้องบัว มาร่วม ว่าแม่นจากค่อนบ้านพุ่นนะครับนี่คือ บุญบารมีของอีแม่นะครับผู้ใดก็อยากมาเซิงเล่ามื้อนี้ หลายๆท่านนะครับกำลังเดินผู้เข้าสู่บริเวณงานกำลังสิมาฮอดแม่ครัวเขาเตรียมความพร้อมตลอดเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องมาฮอดมาถึงเออเทคแค่ซอยกันเนาะครับเพราะว่าเจ้าภาพเฮาท่านสมศักดิ์พานเชียงศรีเพิ่นกะบวชบวชดาไฟนะครับให้กับผมหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นพ่อเพ็ญชุมพลกมลพันธ์อดีตผู้นำชุมชน พจนาเชื้อวังคำพร้อมทีมงานผู้ช่วยนะครับต้อนรับแขกเบิ่งงานซอยนะครับเป็นแม่งานซอยกันเพราะฉะนั้นก็ ให้เป็นกำลังใจให้กับลูกๆหลานๆเจ้าภาพบ่ว่าจะเป็นสมศักดิ์พานเชียงศรียศสามูลลักษณ์จันทมาพงศ์อุดมนี่คือลูกนะครับหลานๆบ่ว่าจะเป็นบุษบงนวลพงศ์ พจมานสุนิสาแสนสุภานะครับลูกหลานให้มีกำลังใจต่อสู้ในวันนี้ในวันข้างหน้าลูกหลานเอากระไดมีอุ่นอายกันเด้อ ซอยกัน บ่แม่นว่า เฮาเมื่อเฉยนะครับหาเพิ่นแล้วหาเฮาก็สิมีหลายคนนะครับกับคือสิงบ่งมก้มบ่บิดไปไสกะลี่บ่ได้นะครับนี่คือการเท่าเทียมเท่าเทียมคือความเจ็บความเป็นความตายมีเงินพันล้านหมื่นล้านก็ไปบ่บ่รอดพี่น้องเอ้ยเจ้าไปลีอยู่ในหู้ก็ต้องตายแน่นอนเพราะฉะนั้นนี่คือความเท่าเท่าเทียมนะครับอ่าเพิ่นมีเงินหลายก็แค่ยื้อไปได้นะครับหนีความตายบ่ได้เพราะฉะนั้นก็มนุษย์เฮาก็สิอยู่ในวงจรเกิดแก่เจ็บตายครับกะผมหนุ่มเล่าว่าแม่นะครับคณะกรรมการทุกฝ่ายทุกสายงานกะขอแทรกเวลานิดๆหน่อยๆไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ อ่าผู้อดีตผู้นำชุมชนเฮาอย่าพอทุกคนกับทุกท่านล่ะ ผู้นำคนที่สามแล้วก็ ผู้นำชุมชนคนปัจจุบันผู้นำคนที่สี่พัชรินเชื้อวังคำจะบอกกับพี่กับน้องเล็กๆน้อยๆบอกกับมาเรียนเชิญทั้งกองอำนวยการสูงอยู่ทั้งสี่เด้อ
ขยับออกไป โอเค สวยงามทุกท่าน เออ โถส้วมจะหันไปทางนี้นะครับพอหันมาทางนี้ไม่ได้มันไม่ตรง มันไม่ตรงกับท่อที่เราวางเอาไว้ นะครับ ถือว่าหันมาทางนี้ก็ดี ดีเหมือนกันทุกท่าน เวลาลืมปิดประตูจะได้ไม่ต้องหันตรงๆก็จะได้เห็นแค่ขาอ่อน เออ โอเค นะครับ อ่ะ นี่นะเราก็ หันโถไปทางนี้ นะครับ เพราะว่าเราเราใช้ท่อเดิมไง นี่เราใช้ท่อเดิมไงทุกท่าน พอเราใช้ท่อเดิมปุ๊บมันก็เลย มันก็เลยตรงๆไม่ได้นะ นี่ เราใช้ท่อเดิมนี่ เราไปเบียดกับเสาพอดีเห็นไหม เราเบียดกับเสาพอดีเราไม่สามารถแบบ ตั้งจึกมาอย่างนี้ได้เลยนะ เรามันเอียงมาตามอันนี้เรื่อยๆนะ เออถ้าเราขุด ท่อตรงนี้เราก็ตั้งตรงได้ เอออันนี้ผมพยายามแล้วนะเต็มที่แล้วเอาเท่าที่ได้นะท่าน เออ อ่ะฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ